Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SNOOKZAPAJINGKO กับสนุกอีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลยนะคะ คือเราหายจาก YouTube ไปนานอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามีอะไรมากมายในชีวิตของนุกเลยไม่ได้มาอัปเดตนะคะ แต่ว่านุกก็ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ นุกก็เลยมาจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราห่างหายไปกับคลิป Unbox พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ นุกก็แบบได้มีการเอฟของมาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ มีเครื่องสำอางหรือว่าอะไรที่นุกเอฟมาและน่าสนใจกันบ้างค่ะ ไปกันเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ เป็นร้านที่หาซื้อง่ายใกล้บ้านคุณ ใช่แล้วค่ะ เป็นสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางที่นุกได้ไปซื้อมาจากร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อตามได้ง่ายๆนะคะ ที่สาขาแถวบ้านก็ได้นะ แต่ว่าบางสาขาก็อาจจะไม่มีเนาะ ก็แล้วแต่ว่าของแต่ละสาขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มที่สกินแคร์กันก่อนดีกว่า
ก็อยากจะบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ปีนี้ไม่ได้ทำคลิปสกินแคร์เป็นเอ่อคลิป favorite ประจำปีเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่านุกไม่รู้ว่าหน้านุกอะไปแพ้อะไรมานะคะ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องสิวเยอะมากนะ อันนี้คือแต่งหน้ากลบแต่เห็นไหมพอเงาสะท้อนอะมันจะแบบสิวเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังหาทางรักษาอยู่ แต่อาจจะเป็นเรื่องการพักผ่อนฮอร์โมนหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องการดื่มน้ำน้อย หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความเครียดก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องผิวหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวจะต้องไปหาคุณหมอแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังจริงๆ และพยายามที่จะรักษาน้องเขาแล้วก็รวมถึงกลับไปใช้สกินแคร์เก่าๆนะคะ ก็ยังมีปัญหาผิวแบบนี้อยู่ก็เลยคิดว่าปัญหามันไม่น่าจะเกิดจากเราแพ้หรืออะไร มันอาจจะเกิดจากฮอร์โมนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งถ้าดีแล้วยังไงก็ต้องมาแชร์แน่นอนนะ เพราะว่าตอนนี้หน้าคือเป็นหนักมากจริงๆ แล้วก็ถ้าหายก็อยากจะเออมาแชร์มาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเค
เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เย่ สองอันนี้นะคะ เป็นสกินแคร์ที่ได้มาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้หนูก็ได้มีการไปซื้อ สกินแคร์นะคะ ในร้านขายยาแล้วเภสัชเขาก็แนะนำ ซึ่งในเอ่อเจลตัวนั้นเนี่ยจะมีส่วนผสมของพวก ว่านหางจระเข้อะไรแบบนี้ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ซึ่งจริงๆถึงแม้ว่าผิวหนูอะเออจะไม่รู้แพ้อะไรเป็นสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันเจ็บมากๆเลย แล้วมันก็ทรมานมากๆด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าพวกว่านหางจระเข้อะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ช่วยทำให้เอ่อความเจ็บปวดตรงนั้นของนุกมันสามารถทุเลาลงมาได้ มันทำให้สดชื่นนะคะ แล้วก็เวลาทามันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็หนูก็จะชอบใช้ก่อนที่จะลงสกินแคร์ขั้นตอนอื่นๆ คุณเภสัชเขาแนะนำมานะคะ แล้วทีนี้ไอยาตัวนั้นที่หนูใช้น่ะมันหมด หนูก็เลยเออไปลองหาซิว่าในเซเว่นมีอะไรที่พอจะทดแทนหรือว่าใช้ได้ก่อนไหมนะคะ ก็เลยไปเจอสองตัวนี้นะคะ ที่เขาเคลมเรื่องลดรอยสิวหน้าใสเรื่องแบบว่ามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็เลยหยิบมาแล้วก็ราคาซองละ สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าปริมาณปริมาณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ซองนึงเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัมเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือน่าจะใช้ได้นานแน่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าหนูอาจจะใช้ชั่วคราวก่อนที่จะไปหาคุณหมออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้หลักๆก็คือจะเป็นแฟนนุกใช้นะคะโอเคต่อไปนะคะก็เป็น cushion กันบ้างค่ะ ซึ่งเราอะเห็น cushion ใช่ไหมในเอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่น อย่างเงี้ยก็จะเป็นรูปแบบซอง แต่พอเห็นอันนี้ปุ๊บก็คือหยิบเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นรูปแบบตลับแบบเต็มๆในเซเว่นนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็น cushion นะคะจากแบรนด์ เอ อาร์ ค่ะ เป็นตัว เอ อาร์ The Skin Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย คือปริมาณที่เขาให้มาก็คือ สิบห้า กรัมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ก็คือไม่เกิน สองร้อย ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ซื้อมาแบบสักพักแล้ว แต่เพิ่งได้มา unbox ก็เลยหยิบมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เปิดมาข้างในนะก็จะเป็นตลับแบบนี้เลยเพื่อนๆ เป็นตลับที่แบบดูดีเลยนะคะ มันไซส์จริงแบบนี้เลย แล้วแบบขายในเซเว่น คือใครที่ชอบใช้ cushion หรือถนัดใช้ cushion ถ้าไปต่างจังหวัดแล้วแบบเออลืมพกไปหรือหมดก็ลองไปดูกันได้นะคะ ตัวนี้ก็ข้างในเขาก็จะมีกระจกมาให้แบบนี้นะ พกพาง่ายนะคะ แล้วก็มีพับ cushion มานะคะ พับก็ค่อนข้างโอเค เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมีเนื้อ cushion แบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าเขามีบำรุงใส่มาให้ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ใส่มาให้ ก็เลยคิดว่า เออ คุ้มค่าน่าสนใจก็เลยหยิบมานะคะ ถ้ายังไงนะคะ มีโอกาสก็อาจจะได้ทำรีวิวให้ได้ดูกันนะคะ ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ นะคะ เป็นเครื่องสำอางที่เราได้มาจากร้านวัตสันค่ะ ซึ่งในร้านวัตสันนะคะ เรามีการซื้อของเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นสกินแคร์ แต่ว่าเออไม่ได้มีการหยิบมา เพราะว่าเราเอาไปใช้แล้วก็เลยเออไม่ได้เอามารวมในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยเราซื้อแล้วก็ได้แต้มในการที่จะไปแลกซื้อมานะคะ ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าเออถ้าใครมีแต้มในการแลกซื้อหรือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากแนะนำนะคะสำหรับนี่เลยค่ะ เป็น อายแชโดว์นะคะของ โอ ดี บี โอ รุ่น Duo Peach Shadow นะคะ ซึ่งเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สีแชมเปญนั่นเองค่ะ อันนี้เป็น อายแชโดว์จาก โอ ดี บี โอ นะคะ อันนี้นะคะนุกแลกซื้อมาในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งในเซ็ตนั้นก็รู้สึกว่าจะมี อายแชโดว์มีลิปอะไรเงี้ย แต่นุกก็เลือกเป็น อายแชโดว์มานะคะ ที่นุกอยากแนะนำแล้วก็เห็นว่ามันคุ้มค่าก็คือ หนึ่ง ราคาน้องจับต้องได้นะคะ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็ สอง ก็คือมันเหมาะกับคนที่แต่งตาไม่เป็นหรือว่าแต่งตาไม่เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในหนึ่งชิ้นเนี่ยจะมีอายแชโดว์มาทั้งหมด สอง เนื้อด้วยกันก็คือเป็นเนื้อ matte กับเนื้อ shimmer นะคะสำหรับมือใหม่ที่แบบเออจะแต่งตายังไงดีจะ create ยังไงดีก็คือแบรนด์เขาคิดมาให้แล้วนะคะ ก็คือทาเนื้อ matte ลงไปแล้วก็ตามด้วยเนื้อ shimmer ก็คือจะได้ตาที่สวยเลย หรือว่าใครที่ อยากพกแบบน้อยชิ้นไปต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือไปต่างประเทศก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยก็คือแบบดีน่าสนใจแล้วก็สีค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เข้ากับ undertone สาวไทย แล้วก็แต่งได้หลายลุคหลายสไตล์ก็เลยแนะนำมากๆนะคะ ถ้าใครไปวัตสันแล้วก็มีสิทธิ์แลกซื้อก็ลองไปดู แต่ว่าร้านอื่นไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวนี้ที่ร้านไหนเลย แต่ว่าร้านวัตสันนะคะมี
ต่อไปนะคะก็จะเป็นของที่หนูเคย F มานานและสักพักแล้วนะคะ คือตอนนี้ตั้งใจว่าจะเอามา test เพื่อที่จะเอามาขายจนตอนนี้คือแบบเออก็ได้มีการพักขายของไปเพราะว่าเราทำงานประจำแล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วก็ activity เราเต็มมากๆเพื่อนๆขนาดแบบตั้งใจจะมาทำคลิปนู่นนี่นั่นมีการ plan อะยังทำไม่ได้เลยอะเออ anyway
นะคะคือโอเคอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไปตำมาแต่ถ้าเราหาลิงก์ในแอปส้มแอปม่วงได้ก็จะเอามาแปะใน description box ให้เผื่อมีใครสนใจนะคะสำหรับนี่เลยค่ะเป็น บี บี จากลาไมล่านะคะซึ่งคิดว่าร้านใน TikTok Shop ก็อาจจะมีขายนะเออตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Multi Effect Clear Solution บี บี Cream นะคะซึ่งกล่องน้องจะเป็นสีทองแบบนี้เลยเป็นหนึ่งรองพื้นที่น่าสนใจมากแล้วก็เคยเหมือนแบบลาไมล่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่แบบค่อนข้างที่จะกระตู้มากๆใน TikTok Shop นะคะเราก็เลยมีความแบบสนใจว่าเออดีจริงไหมอะไรอย่างไรนะคะก็เลยแบบไปตำมานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือบางส่วนเราไม่ได้ขายแล้วก็แบบไม่ได้มาทำกิจกรรมเพื่อนๆก็เลยแบบเออมีการบริจาคแจกจ่ายออกไปให้คนอื่นๆนะคะซึ่งด้านในหลอดน้องจะเป็นแบบนี้เลยเราก็มีการเก็บไว้ใช้เองทั้งหมดสองหลอดนะคะเพราะว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างน่าสนใจเนาะตัวเนื้อ packaging เขาก็โอเคนะสวยอยู่ใช้ได้นะคะอาจจะแบบไม่ได้หรูมากแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดกับปริมาณหลักสิบของเขานะคะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะแต่เนื้อเนี่ยก็จะมีความแบบเปื้อนง่ายนิดนึงนะคะแล้วก็หัวมีความแบบลอง test ก็จะเปื้อนง่ายนิดนึงคือตัวเนี้ยบอกเลยว่าข้อเสียของรองพื้นแบบหลอดนิดนึงนะที่เจอไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นๆหรือว่าตัวอื่นเป็นไหมแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็คือพอใช้ครั้งแรกอะมันต้องบีบหลายครั้งมากๆกว่าเนื้อ product จะไหลออกมาทุกคนเออครั้งแรกเราต้องหมุนออกมาเพื่อที่จะเอาเนื้อ product ออกมาแต่พอใช้ไปสักพักลอง test ไปสักพักก็มีเนื้อ product ออกมานะคะก็เนื้อค่อนข้างที่จะโอเคหลังจาก test เนื้อนะคะแต่ว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาทำรีวิวแยกให้ต่อมานะคะอันนี้คงหาซื้อง่ายมากหรือเปล่าเพราะว่ากระแสแรงมากทุกคนคือแบบเอออยู่ดีๆน้องเขาก็เป็นที่นิยมทุกคนตามหาและไขว่คว้ามากๆสำหรับกันแดด Sun Treatment ยู วี ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกตัวเดียวนะคะเป็น Solution Sunblock Lotion นะคะเป็นกันแดดเนื้อกระจกจีนที่แพคเกจจิ้งมันสีแบบนี้ทุกคนคือเราเห็นนะแบบบางร้านคือขายแพงมากหลายร้อยนะคะแต่จะบอกว่าอย่าไปซื้อแพงค่ะก็หาร้านที่ราคาแบบเออไม่ได้แพงจนเกินไปอะไรแบบนี้นะทุกคนอันนี้นะที่ทุกคนเขารู้สึกว่าจะชอบชอบกันนะคะหนึ่งก็คือเนื้อน้องเขาอะ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนนี่ ลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ก็โอเคนะ แต่ก็ไม่ได้เวอร์ไม่ได้วัง แต่ก็เออโอเคใช้ได้เลยเนี่ย แล้วก็ด้วยราคาที่เราซื้อมาตอนนั้นมันหลักสิบก็เลยให้อภัยได้นะคะ เนื้อน้องเขาจะเป็นเนื้อที่แบบ อ่ะ แบบนี้ใช่ไหม และบีบลงไปทุกคน มันจะแบบ ทำให้ผิวหน้าของเราอะ ขาวขึ้นมาแบบเฉดหนึ่ง แต่มันไม่ใช่เหมือนพวกประมาณกันแดดสมัยก่อนที่ใช้แล้วน่าจะว่าคือมันจะปรับผิวเราให้มันกระจ่างใสขึ้นมานิดนึง แล้วก็ glow สวยยิ่งถ้าใครที่แบบไม่ได้มีปัญหาผิวหน้าทุกคนมันจะทำให้ผิวหน้าดูวาวดูฉ่ำสวยเลยอะแบบเฮ้ยสำหรับคนที่อยู่บ้านบางที work from home ไม่ได้แต่งหน้าก็คือใช้แค่ตัวเนี้ยแล้วก็ทาปากก็คือสวยแล้วนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เดี๋ยวจะหาลิงก์มาให้นะ เป็นร้านเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ ร้านนี้เราได้มีการไป เอฟ ใน Facebook นะคะ ซึ่งตอนสมัยที่เราแบบขายของอยู่ แล้วก็มีการไป เอฟ ของร้านเขา แล้วก็ เอฟ มาใช้เองบ้าง เพราะว่าหลายๆอย่างที่แม่ค้าคนนี้เอามาขายบอกเลยว่าใช้ดีมากๆ แล้วในราคาหลักสิบเหมือนแม่ค้าเขาดูมาแล้วว่าของมันเลิศจริงนะคะ ร้านที่เลือกมาเนาะอ่ะมาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะ ซึ่งร้านแรกเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะ แต่เป็นร้านที่เราประทับใจมากนะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้ดูคลิป favorite ประจำปี ก็อาจจะเห็น contour หนูก็คือนั่นแหละเป็นร้านเดียวกันที่หนูอะไป เอฟ ของร้านเขามา เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ร้านเขาไว้ให้นะคะ ซึ่งหนูไปตำมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ก็จะมีนี่เลย สีน้องน่ารักนะ เป็นส้มชะนมชะนมนะคะ ซึ่ง ก็คือแม่แม่ค้าเขาน่ารักนะ เขาก็ได้มีการแถมต่างหูดอกไม้มาให้นะคะ น่ารักเล็กๆอย่างนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือเต้นเต้นเต้นอายแชโดว์นั่นเองทุกคนเป็นอายแชโดว์แบรนด์จีนที่ ไวรัลมากใน TikTok อีกแล้วทุกคนเป็น เราเห็นมีคนหนึ่งทำคลิปแล้วหลายคนคือแบบอึ้งใน texture ในใดๆของน้องเขาแบบหลักสิบแต่คุณภาพดีเวอร์วังเราก็เลยแบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยวะเลยต้องด้านในน้องจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาใช่ไหมถ้าใครเล่น TikTok ก็คงจะคุ้นเพราะว่าหลายๆคนก็หวีดลองมากเราก็เป็นคนหนึ่งที่หวีดแต่แบบเฮ้ยราคาร้อยกว่าก็แบบไม่ไหวอยากจะลองไงแล้วร้านเนี้ยเขาเซลล์แบบเหลือแค่ไม่เกินแบงค์ฟ้าทุกคนเราก็เลยแบบรออะไรล่ะต้องจัดมันดีจริงไหมนะคะอันนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด สามสิบสี่อะทุกคนแล้วแบบมีทุกเนื้อเลยดู เป็นอายแชโดว์ที่แบบโอเคเลยนะคือตลับเดียวก็พกไปได้ทุกที่ create ได้หลายลุคแล้วก็ถ้าดีไม่ดียังไงนะคะก็คงจะติดในคลิป favorite นะถ้าหนุกชอบหรืออะไรยังไงแต่ว่าถ้าใครจะดูคลิปรีวิวอันนี้จะมารีวิวแยกให้ดูนะเพราะว่ามันดีจริงๆหรอเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะสำหรับอายแชโดว์จีนตัวนี้นะ นะคะจะเป็นของที่เรานะคะ เอฟ มาเป็นของแบรนด์ Monster นะคะเรา เอฟ มาด้วยกันสองชิ้นนะซึ่งแบบเออก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่ารักนะคะแล้วก็มี character ที่แบบชัดเจนนะเป็น Monster อะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบว่าน่าสนใจแล้วเขาก็ขายหลักสิบเราก็เลยซื้อมานะคะมาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะเป็นตัว blush ก่อนซึ่ง blush ตัวนี้นะคะชื่อว่า Monster Blush นะคะตัวนี้เนี่ยจะมี สีที่นุกเลือกมานะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูด้านในนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่งอะตอนแม่ค้าสวอชอะมันจะเป็นโทนแบบ ชมพูอะทุกคนเนี่ย นี่แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนะคะ แต่เราไม่ได้มายเนาะ เออ เกิดมาข้างในก็จะมีแบบปั๊มน้อง Monster มาด้วยนิดนึงอะทุกคนเห็นปะ น่ารัก น้องก็จะมีความแบบเป็นสีชมพูนมนม คือแบบตอนแรกเราคิดว่าเออจะเป็นสีชมพูชัดๆแต่ไม่นะคะ น้องก็มีความแบบผสม สรุปคือตอนเรา swatch ครั้งแรกเราคิดว่าเนี้ยไม่ต้องทาแก้มก็ได้นะ ถ้าวันที่เราไปทำงานใช่ปะ เราก็ต้องรีบเพื่อที่จะไปเข้างาน ก็คือถ้าเราอยากแต่งตาก็คือเนี่ยแหละ เจ้าตัวนี้คือน่าจะช่วยแก้ปัญหาคือแบบปาดเดียวแล้วจบ เพราะว่าน้องสวยมาก แล้วน้องมีความแบบชมพูนมๆ แล้วก็มีเหลือบๆสีส้มๆทองๆนิดนึงนะคะ สวยดี ก็ยังไงถ้าใช้แล้วชอบก็จะมาอยู่ในคลิป Favorite นะคะ และสำหรับอีกตัวหนึ่งจากแบรนด์ Monster ที่เราไปตามมาจากร้านนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแป้งนะคะ ชื่อว่า Monster Fine Soft Focus Monster Setting Powder ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งเออหลายๆคนก็มีการรีวงรีวิวกันไปแล้ว แต่ทางเราก็คือเพิ่งได้แล้วก็อยากได้มานานแล้วก็เลยอ่ะตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าน้องก็ไม่แพงเหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู แพคเกจจิ้งน่ารักมากนะคะ เป็นสีส้มนมๆนะแบรนด์นี้ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแพคเกจจิ้งพลาสติกเช่นเดียวกันนะคะ แต่เราขอตินิดนึงนะ ก็คือ first impression กับน้องเขาไม่ได้แบบวูว้าวอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าน้องแอบเปิดยากนิดนึงแบบเอ๊ะยังไงงงชีวิตนะคะ ตอนแรกคิดว่าเปิดตรงนี้แต่ไม่ใช่นะคะ ฝาน้องคือตรงนี้ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแป้งแบบนี้นะคะ เออเนื้อสัมผัสน้องก็จะแบบนุ่มๆนะ เบอร์ที่เลือกมาจะเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ตอนแรกอะตอนปิดฝาอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบแป้งมันเข้มนะ แต่พอเปิดฝามา เฮ้ย ดูอมชมพูดูขาว แต่ว่าเดี๋ยวลองกับผิวหน้าอีกทีนึง ก็อาจจะ work ไม่ work ยังไง เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยให้ฟังกันอีกที แต่ว่า แอบใช้ยากนิดนึง มันต้องมีการแบบอย่างงี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เปิดมาข้างในก็จะเป็นส่วนของกระจกและพับนะคะ แบบนี้ ก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าก็น่ารักดีนะคะ ชอบหรือไม่ชอบไงเดี๋ยวจะมาเมาท์อีกทีนึง แต่ที่ไม่ชอบอย่างแรกเลยคือแพ็กเกจเปิดยากนะคะ โอเค มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านสุดท้ายก็จริง แต่ของค่อนข้างที่จะแน่นเลยอะมานะคะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ เป็นฟองน้ำ อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้เราบ้าบ้าฟองน้ำมาก ทั้งๆที่ก็ไม่ค่อยแต่งหน้าแต่ก็บ้าฟองน้ำนะคะ แล้วก็สองร้านประจำที่เราชอบไปซื้อฟองน้ำเราแจกพิกัดเลยนะคะ ก็คือร้านแรกเป็นร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทุกคน ฟองน้ำ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย คือถูกและดีมาก แล้วไม่ใช่แค่ฟองน้ำนะ Tools Beauty ต่างๆ คือดีมาก เราไปตามทั้งตัวกล่องใส่แป้ง แป้งแต่งตาและฟองน้ำที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย บ่อยมาก เพราะหนึ่งราคาถูกแล้วก็สองก็คือคุณภาพโอเคใช้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็อีกร้านหนึ่งอะร้านที่สองก็คือร้าน Miniso ทุกคน แล้วร้าน Miniso ทำ packaging น่ารักมาก มีการ collab กับแบรนด์ต่างๆ ใครสนใจลองไปดูกันนะ โอเค มากลับมาที่ร้าน Unbox ของเรานะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ได้มีการไป เอฟ ฟองน้ำเขามา เพราะว่าถูกมากกล่องหนึ่งราคา ยี่สิบห้า บาท เราก็ได้มาถึง สี่ ลูกด้วยกันนะคะ เราก็เลย เอฟ มาเลย เราก็อยากลองว่าเออมันจะดีจริงไหมนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ แม่ค้าก็ได้มีการติดสติกเกอร์น่ารักมาให้เรานะคะ เปิดออกมาด้านในก็จะพบกับฟองน้ำทั้ง สี่ ลูกนะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้เลือกสีนะ ก็เลยให้แม่ค้าเขาสุ่มมาให้ก็เป็นสีเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้ เป็นหัวตัดใดๆนะคะ แบบนี้ทั้ง สี่ ลูก ซึ่งใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเมาท์มอยกันอีกทีนึง แต่อยากจะบอกว่าฟองน้ำมาทุกคน เราอะใช้มาหมดแล้วนะ ทั้งแบบ
ราคาหลักร้อยหลักสิบคือมันไม่ต่างกันมากนะ ซึ่งแบรนด์เก่าที่เราชอบใช้ประจำตัวนั้นคือลาเลยก็อวสานเราก็เลยเป็นที่มาที่เราไปซื้อฟองน้ำที่มิสเตอร์ดีไว้นี่แหละ ก็เลยทำให้รู้ว่าเออของราคาหลักสิบอะคุณภาพก็ดีไม่แพ้หลักร้อยเลยก็เลยแบบเออเราซื้อหลักสิบพอพอมันเริ่มเก่าเริ่มไม่โอเคก็ทิ้งไปอะไรแบบนี้
ต่อมานะคะ ชิ้นที่สองเป็น blush on ในราคา ไม่เกินแบงค์เขียว เรื่องจริงดูปากนะชนะคะ ไม่เกินแบงค์เขียวทุกคน เรา เราก็แบบเฉยๆ ไม่ได้อะไรตอนแรก แต่พอเขาเปิดมาทุกคน มันเป็นสีชมพูบาร์บี้ ซึ่งถ้าใครดูคลิป favorite ประจำปี เราจะรู้ว่าเราบ้า blush on สีนี้มาก เพราะว่าตอนแรกซื้อด้วยความน่ารัก แต่พอมาใช้กับหน้าแล้วแบบ เฮ้ย มันเข้ากับหน้าเรา มันทำให้หน้าเราดูน่ารัก ดูเป็นผู้หญิงขี้เล่นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Bling My Rouge นั่นเองค่ะ กล่องก็ดูแบบเป็นงานเกาหลีเกาใจธรรมดา แต่พอเปิดมาข้างในคือน่ารักมากทุกคน ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ อืม นี่ เปิดมาข้างในจะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นสีชมพูบาร์บี้แบบบานเย็นแบบตะโกน ฉันเห็นแล้วฉันก็เลยแบบ เฮ้ย ฉันเคยซื้อ blush แบบประหลาดๆแบบนี้ปีที่แล้วแล้วฉันก็ชอบมากของ Intuit เพราะฉะนั้นฉันจะตามมาดูว่าฉันจะชอบไหมนะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ เออ แล้วก็เปิดมาข้างในจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่ชอบแพ็กเกจอีกแล้วค่ะคุณ ฉันอกหักกับแพ็กเกจอีกแล้ว คือแพ็กเกจมันเหมือนเปิดฝาได้น้อยมาก ฉันชอบฝาที่มันอ้ากว้างๆไง เวลา blush อะมันจะอันใหญ่ใช่ปะปัดแก้มแล้วเวลามันจะใช้มันค่อนข้างจะลำบาก แต่ anyways ค่ะคุณ มัน cute มาก มันพิมพ์ลายบอลลูนนะคะ ก็เลยให้อภัยนะ แต่คือแพ็กเกจงงอยู่ มีกระจกมาให้แล้วก็เป็นพับนะคะ แต่เราคงไม่ได้ใช้พับ เพราะเราไม่ถนัดปัดแก้มกับพับนะคะ แต่ถ้าใครถนัดก็แล้วแต่ความชอบเลย แต่ว่าสี blush คือโอเคไรราคาหลักสิบ ราคาเท่านี้ ถ้ามันดีหรืออะไรยังไงจะมาเมาท์มอยกันนะคะ แต่ถ้ามันไม่เลิศก็คงไม่ได้มีการพูดถึงแต่อย่างใดเนาะ ไฮไลท์ค่ะ นี่เลยของแบรนด์เฮงฟาง ฮางฟาง ฮงฟาง อะไรสักอย่างนะคะ คือเราก็ออกเสียงแบรนด์เขาไม่ถูกจริงๆ เพราะว่าแต่ละคนก็ออกเสียงไม่เหมือนกัน แต่เราขอเรียกว่าเฮงฟางละกันนะคะ เราถนัดเรียกแบบนี้เนาะ เจ้าตัวนี้คือเราเห็นว่ามันเป็นไฮไลท์ที่แบบ ราคาไม่แพง แล้วก็มีครบสามสี เราก็เลยเอาก็ตามมาสามสีสิคะ ใครจะไปรู้ว่าสีไหนจะเหมาะกับเรากับลุคไหนอะไรใดๆถูกปะ เออ แล้วปกติอะที่เราซื้อแบรนด์นี้มา เพราะว่าตอนเนี้ยเราอะชอบแป้งฝุ่นเฮงฟังมาก แบบอยากตีมือตัวเอง คือเราเคยซื้อมาขายแล้ว
ลูกค้าเราอะตอนที่เราขายของคือชอบแบรนด์นี้มากแบบว่าดีดีเราก็เลยแบบเออไปหามาใดๆแล้วก็แบบซื้อมาแล้วก็ขายไปแล้วเยอะมากเก็บไว้ใช้เองแบบแค่ตลับสองตลับแล้วก็มีการแจกจ่ายออกไปโหแล้วเราชอบแป้งฝุ่นเฮงฟังมากแล้วตอนนี้คือแบบไม่รู้จะไปหาที่ไหนดีอะเออแต่ว่าพอเห็นเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเราชอบแป้งฝุ่นเขาเราก็เลยแบบเออลองดูเพราะว่าแบรนด์นี้มันอาจจะเลิศก็ได้แป้งฝุ่นเขาเลิศมากแล้วก็ไปตำมานะคะสำหรับไฮไลท์ก็ไปตำมาเลย
เบอร์ไม่ได้อยู่ที่กล่องจ้า เบอร์ที่อยู่ที่แพ็กเกจ ฉันโกงเองนะคะ ต้องขอโทษ เปิดมาด้านในจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าข้างหลังเขาก็มีกระจงกระจกให้กระตู้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มสวอชกันเลยที่เริ่มเบอร์ ศูนย์หนึ่ง จ้า นี่คือสาเหตุที่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นไฮไลท์สีนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็แปลกตาดีนะ เป็นโทนแบบ ส้มๆทองๆ อู อปาลกะ สีนี้ อปาลกะคืออะไร สีนี้คือเหมาะแก่การมาทำไฮไลท์ใดๆมาก โดยเฉพาะสันดั้งทุกคน จริงๆนะ เออ สีน้องไม่ได้เล่นๆนะคะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบอร์ศูนย์สอง เบอร์ศูนย์สองมา pop up แก้ม ยิ่งถ้าใช้คู่กับอีบัตรอันเมื่อกี้ที่เป็นลูกโป่งสีชมพูน่าจะน่ารักมากเลย เป็นโทนชมพูทุกคน ไฮไลท์สีชมพูอ่ะ น่ารักนะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างชอบไฮไลท์สีชมพูตั้งแต่สมัยเรียนแล้วตอนนั้นเรามีเดอะบราวน์แล้วเราก็ใช้จนหลุมเลยอ่ะ เราก็เลยเออซื้อมาด้วยนะคะ น้องได้เป็นเพื่อนกัน อันนี้เบอร์ศูนย์สอง น่ารัก สีชมพู น่ารักมากนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นสีขาว ซึ่งอันเนี้ยเราเอามาทำเป็นไฮไลท์ตาได้นะคะ ทำ dolly eye หรือว่าไปไฮไลท์คิ้วก็ได้ อย่างวันนี้เราก็ใช้ขาวนะ แต่เป็นตัวไหนเดี๋ยวต้องไปดู Key Favorite นะคะ ในไตรมาสแรกเราจะคลอดมาก่อนหรือหลังคลิปนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีอะนี่เป็นสีขาวแบบนี้เลย ขาวแบบนี้ หลายคนบอกว่าพี่คะมาใช้ได้เหรอ มันใช้ได้จริงๆ ดูหน้าพี่วันนี้ สีนี้เลย แต่แค่คนละแบรนด์กันนะคะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดู ขาวจริงทุกคน แต่ว่ามันสวยแน่นอน เดี๋ยวเราจะ create จนได้นะคะ แล้วเราก็ห่างหายจากการแต่งหน้าลุคนั้นลุคนี้ไป เดี๋ยวจะกลับมาแล้วทุกคนจะกลับมานะคะ
Category สุดท้ายทุกคนเป็นสิ่งที่ซื้อตลอดเวลาทุกคนเป็นเวลาเครียดหรือแบบเฮ้ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องซื้อเครื่องสำอางเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจอันหนาวเหน็บไปอีกนะคะ ก็จะซื้อสิ่งนี้ก็คือลิปสติกค่ะ ซึ่งเราซื้อมาถึง สาม แบรนด์ด้วยกันนะ ซึ่งเป็น packaging น่ารักมาก เป็น packaging หัวตุ๊กตาที่เขาฮิตดังฮอตจนเลิกกรี๊ดกันไปแล้ว แต่ทางเราเพิ่งจะกรี๊ดไงเพราะว่าเราเพิ่งเห็นไลฟ์สดนี้ค่ะทุกคน เราก็เลยอือหือต้องจัดมานะคะ โอเคมาเริ่มกันที่
แท่งแรกเป็นอันนี้จ้า เป็นน้องแบรนด์โวโน่นะคะ ซึ่งแม่ค้าเขามีอยู่แท่งเดียว แท่งสุดท้ายในร้านเขาเลยนะ เบอร์ศูนย์สามนะ โอ้ ตัวนี้นะคะจะเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ข้างนอกก็เป็นกระดาษนะคะ ทั่วไป นะ ส่วนเปิดมาข้างในทุกคน น่ารักไหม cute มากนะคะ เป็นน้องตัวแบบว่าเหมือนตัวตลกไหม เป็นเขียวๆนะคะ แล้วก็นี่เลยจ้ะ สีแดงมาก ตอนนั้นไม่ได้ให้แม่ค้าสวอตไม่ได้ดูสวอตเขาเลย ซื้อเพราะอะไร ซื้อเพราะอีนี่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห แดงที่แท้ทุกคน เลิศมาก เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงอาจจะมีการทำคลิปสวอตเจ้าลิปตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเหล่านี้นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปร่วมกันนะ ไม่ได้แยกแบบเพราะอันนี้มีแค่แท่งเดียวนะคะ ก็เป็นลิปตุ๊กตาเหมือนกันนะคะ จากกากาโชค่ะ ซึ่งสำหรับเจ้าแบรนด์อันเนี้ยโวโวโนอ่ะเราไม่ค่อยคุ้น เราไม่เคยใช้อันนี้เป็นอันแรกของแบรนด์เขา แต่สำหรับแบรนด์กากาโชอ่ะ เราเคยใช้ลิปเขาแล้วทุกคน แล้วเราก็ชอบ texture มากนะคะ เป็นลิปเนื้อหมีที่เราไม่ได้มีการเอามาเมาส์เพราะว่าเราหายไปเลย แล้วจนลิปน้องนะคะได้จากเราไปแล้วก็ใช้จนแห้งนะคะ เราก็เลยแบบเออเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เราค่อนข้างไว้ใจ เราก็เลยตามมาเลย แล้วร้านเขาเหลือแค่สองสีสองแท่งนะคะ เราก็เลยจัดมาเลยนะคะ เป็นเบอร์ พี โอ ศูนย์ ห้า กับ พี โอ ศูนย์ เก้า ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรุ่นคิวดอนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในทุกคน ด้านในน่ารักบอกตรงนะคะ ราคาหลักสิบเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้สำหรับลิงก์ร้านนะคะ ไว้ใน description box ก็ลองไปถามแม่คงแม่ค้ากันเอาเนอะ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างใน ตื่นเต้นอะ นี่ข้างในน่ารักไหม น่ารักมากทุกคนมันน่ารักจริงๆนะคะ อันนี้นะ แบบอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ห้า แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้า เดี๋ยวเราจะมา swatch พร้อมๆกัน เราไป swatch แล้วนะคะ เบอร์ส้มอิฐตรงนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์ห้า หรือว่าน้องเหลืองนะคะ แล้วก็เบอร์แดงอมชมพูนิดๆตรงนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้า หรือว่าน้องม่วงนะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าเนื้อยังได้ใจเจ้อีกแล้วนะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่นุ่มๆนะคะ แล้วก็เนื้ออาจจะเบากว่าตัวโวโนตัวแรก แต่ว่ารู้สึกมีความนุ่ม แล้วก็เป็น texture ที่เราแบบความคิดเห็นส่วนตัวเราค่อนข้างชอบเนื้อแบบนี้มากกว่านะ โอเค เราไปดูกันที่ลิปแบรนด์สุดท้ายก่อนจ้า และนี่คือสิ่งสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ที่เราจะมา unbox กันนั่นก็คือเป็นลิปจากแบรนด์วอนจีนั่นเองค่ะ ซึ่งวอนจีก็เป็นแบรนด์ที่เราค่อนข้างคุ้นหูอยู่ แล้วก็เคยเออซื้อของใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่แบบประทับจิตขนาดนั้นนะคะ แต่เนี้ยน่ารักดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกให้นะคะ เพราะว่าราคาก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าถึงได้นะคะ เราก็จัดมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้านะแต่เจอแก๊งสีขาวมาแล้วจ้า นี่นะคะ ก็เป็นแพคเกจจิ้งข้างใน น่ารักมากทุกคนหวีดร้องน่ารักจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอตพร้อมๆกันเลยละกันนะ เริ่มจากที่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นน้องแพะหรือแกะหรือวัวสักอย่างนะคะ น้องน่ารักอยู่นะ หูแดงจัง นี่เนื้อน้องค่อนข้างจาก texture ครั้งแรกรู้สึกว่าน้องจะแห้งที่สุดนะในบรรดาสามแบรนด์นะคะ อันนี้จะเป็นแดงที่แบบ แดงๆอมส้มจี๊ดๆแต่ก็ขับผิวอยู่นะคะ เป็นแดงแบบนางเอกเกาหลีนะตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นเบอร์ เดี๋ยวเขาหาก่อน อะไรคะเนี่ย เบอร์ศูนย์สองนะคะ เป็นน้องแกะที่มีโบสีม่วงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมา swatch กัน อันนี้ส้มเลยทุกคน โอ้ ส้มแบบส้มตะโกนอะส้มแบบ ส้ม ส้มรักพ่อ ส้มมาก ส้มแบบ ส้มอย่างนี้นะคะทุกคน ช่วงนี้อินนิดนึงนะคะ รู้เลยว่าช่วงไหนนะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะ น่ารักดีสดใสนะคะ เหมาะกับแบบแต่งตัวอยากจะสดใส summer นะคะ ก็จะเป็นโทนนี้นะ โอเค ต่อไปเป็นเบอร์ศูนย์สามเป็นน้องแกะ อุ้ย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู แต่น้องแบบดูกราวใจมาก อุ้ยเป็นสีที่ดูสวยอีกแล้ว เป็นสีส้มอิฐอะทุกคน เป็นสีที่หลายๆคนน่าจะชอบกันอะเราแบบนึกถึงช่วงไว้ เรานึกถึงแบบช่วง autumn ใดๆนะ เวลาแต่งหน้าโซนแบบน้ำตาลอมส้มอิฐๆอย่างเงี้ยเหมาะมาก อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ เป็นน้องหน้าแบบ หน้าแบบเอายังไงกับฉัน อะไรอย่างงี้นะคะ เราจะมา swatch กัน หู สีไอดอลค่ะทุกคน มันเป็นสีที่ไอดอลเกาหลีมากๆนะคะ ซึ่งเบ้าหน้าเรา ก็ทำมานะคะ มีความมั่นสยางนะ อันนี้นะคะ ก็สดใสน่ารักซูซ่านะคะ และแท่งสุดท้ายค่ะทุกคน เบอร์ศูนย์ห้านะคะ เป็นน้องตังงิ้วนะคะ วิลืมดมกลิ่น ทุกอันเลย อุ้ยมีความพีชนิดนึง แล้วก็ติ่งส้ม สีนี้น่าจะเป็นสีที่เราใช้บ่อยนะ เพราะว่าการทาสีลิปสดใสหรือบัตรแก้มสดใส มันจะทำให้วันนั้นดูสดใส หรือคนที่เห็นคุณดูว่าแบบ เฮ้ยคุณดูสดใสขึ้นค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้เฮ้ย ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Unbox ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะอิ่มเอมใจกันไปเลย เพราะเราจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเดือนหน้านะคะ เราอาจจะมีการ Unbox อีก ไม่ใช่แค่เครื่องสำอางใดๆ ถ้าเรามีการ Unbox ของใช้ในบ้านหรือนู่นนั่นนี่หนังส่งหนังสือหรืออะไรดีๆ ก็จะมาทำคลิป Unbox แบบพยายามมากๆนะคะ ในการที่จะมาทำแบบเรื่องราวชีวิตเยอะมากจริงๆ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยที่ให้มาคอมเมนต์นุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติเพื่อก่อหรือว่าเป็นคำชมนะคะ นุกอ่านทุกคำเลยนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมมาจนถึงวันนี้นะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ